ก็ สวัสดีชาวทุกคนนะครับวันนี้ผมครับเจ้าไถซิ่งครับ วันนี้พามา รีวิวรถเกี่ยว DC 60ครับขายครับคันนี้ขายครับ รถพร้อมใช้งานครับช่วงล่างเต็มครับ ช่วงล่างครับ ช่วงล่างนี่เพิ่งไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเกี่ยวนาปรังมายังไม่ได้ล้าง ไม่ได้ลงที่โคลนไอ้ไม่ได้ลงน้ำนะลงแค่ขี้โคลนนิดๆหน่อยๆมันเลยติด ขอบมันนี่ ดูเลอร์หนาๆครับ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติ ช่วงปากก็มีปูเลนิดหน่อยครับปูเลนิดหน่อยข้างหน้าเลย ราวนอนกุ้งก็ใช้งานปกติครับนี่ ไม่มีเบี้ยวไม่มีบิดไม่มีงออยู่ครบทุกตัวครับ โม่เดิมนะครับนี่ไม่ใช่เกลียวดันนะโม่เดิม เกลียวเดิมไม่ใช่เกลียวดัน เดิมเดิมทุกจุดนะครับนี่ ใบมีดรอยมีดก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับราวใบมีด เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเพิ่งเปลี่ยนของเก่าก็นี่ครับ รอยมีดของเก่า ฝาข้างครับฝาข้างก็มีฮะ รอยกุ้ง นะครับคอครับปกติครับ คอเดิมๆครับนี่ไม่มีการ <coughs> ไม่มีปูลงปูเหลอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ ของเดิมจากโรงงานมาเลยครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับงานไม่ค่อยมีครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ เพิ่งเอาออกไปเอวนาปังประมาณไร่หนึ่งครับไปเกี่ยวเล่นของเจ้าของไร่หนึ่ง เลยอยาก ขายนะครับมัน ไม่ค่อยมีงานเลยต้องขายออก แบบสบงสายพานก็ พร้อมใช้งานนะสายพาน ปั๊มสะอาดครับปั๊ม สะอาดครับนี่ไม่มีเยิ้มครับนี่สเตอร์อะไรผมเปลี่ยน ใหม่กันหมดครับสเตอร์ ครับไม่มีผุนะครับนี่ คอคือก็คันอื่นคอทะลุแล้วคันนี้ยังนะครับ เดิมเดิมเดิมทุกจุดครับนี่ ครับเครื่องก็ไม่มีเยิ้มครับเครื่อง ปั๊มก็ปกติครับปั๊มสะอาดครับไม่มีเยิ้มครับนี่ช่วงล่างฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้ายครับเต็มครับช่วงล่างเต็มครับแค่ยังไม่ได้ล้างเฉยครับ แค่ล้างก็ดูสะอาดแล้วครับนี่ ช่วงล่างเต็มนะครับนี่ รูลเลอร์หนาทุกตัวครับ ไม่ต้องห่วงครับ ปล่อย ไปมา170,000 175,000นะครับ 175,000พร้อมเทรลเลอร์นะครับ รถปี54มีเล่มครับ ปล่อยไป170,000ปล่อย175,000คุยกันได้ครับฝาข้างมีนะครับแต่ไม่ได้ใส่ สกรูเปลี่ยนใหม่นะครับสกรู ตั้งเปลี่ยน2ตัวครับสกรูตั้ง สกรูนอนก็เปลี่ยนตัวหนึ่งครับ พี่ยงเกี่ยวนาปลางมา ในลงน้ำนะภาพตะแกรงอะไรเปิดดูตะแกรงให้ดู ภาพภายในครับนี่ ครับ ตะแกรงเกล็ดปลาเหมือนเดิมครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตะแกรงตัวนั้นนะครับ ตะแกรงเดิมเลย ครับ แกรง เลด เหล็กเลด ไปดูนาเลย ไปดูนาเลย ในปีไอ้นั่นนะตะเบียว บอกอยู่ว่าทางข้างล่างทางนั้นได้ยาขึ้นแล้วมั้ง สนใจก็ติดต่อมาเบอร์092ครับ763 0139ต่อมา ปากครับปาก ไม่มีผุนะครับเนี่ย เฮ้ยมุดหายหนึ่งเนี่ย โอ้ เอาไปมีดใหม่นั่น นี่ครับสเตอร์ครับสเตอร์ก็ยังอยู่ดีสเตอร์หนาๆครับ สเตอร์คอสเตอร์อะไรก็อยู่นะโซ่คอก็ ปกติครับ เปลี่ยนสกรูตั้งสองตัวเนี่ยสกรูเนี่ย สกรูตั้งสองตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับนี่เพิ่งเปลี่ยนปีนี้เปลี่ยนตอนประมาณจะเสร็จงานแล้ว
มายัดเลยครับคุณลองนึกภาพ
เปลี่ยนครับมันสึกมันเป็นข้าวสารแล้วเปลี่ยนออกเลยครับ
นี่ยืนหน้าเป้า แรชฟอร์ดอยู่ทางซ้ายนะครับโรเบิร์ตเนสเนี่ยเป็นตัวที่คอยตั้งสังเกตมีป๊อกบายืน
รถถุงนะครับรถดีศูนย์
ตัวนึงยังไม่ว่ากัน
ครับข้างหลังครับนี่
โอ้แล้วว่าไปนะครับ
ภาพ
และถ้าปีกขวาไม่เป็นจะต้องสองคนเอางี้ผมจะให้ดูสถิติโทษละ
ก็สนใจติดต่อมาเบอร์ 0927630139 ได้ ช่วงหลังช่วงหลัง ช่วงล่างเต็มเลยเต็มเปี้ย ขายก็ไม่ใช่มีอะไรครับมัน คนไม่ค่อยนิยมรถถุงนะครับมันเหนื่อยครับ ใช้แรงงานเยอะครับ แม้คนจับถุงไม่ว่างบ้างอะไรบ้าง ถ้าเกี่ยวของเจ้าของครับประมาณ10-20 ไร่นี่ก็ไหวครับเกี่ยวแล้วก็จอดปล่อยข้าวจอดปล่อยข้าว แต่ถ้าเรารับจ้างนิดหน่อยไม่ไหวครับเหนื่อยครับ ช่วงล่างเต็มเลย ไม่ได้ล้างเฉยๆ ดูเลื่อนหนาทุกตัวไม่มีบาง
แต่มันแอสซิสต์ไปตั้ง15ครับคุณลองนึกสภาพดูนะครับแรชฟอร์ดแอสซิสต์15
ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ สนใจติดต่อมาเบอร์ 0927630139 นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ขายครับ DC60 ครับขายไปแล้วครับ ราคา175,000 บาทนะครับ พร้อมเทรลเลอร์หรือตัวลากนะครับ
เจ้าเอานี่เจ้ามา
ก็สำหรับคลิปนี้มีอะไรมาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๊อดรถไถซิ่งครับผม ขอบคุณนะครับรับชมสวัสดีครับ